เปิดดวงลัคนาราศีตุลประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ เป็นเดือนที่ได้เวลารับทรัพย์รับโชคใหญ่ รวยมหากาฬได้มากสุดในปีนี้แถมแฟนคู่ก็ยังพารวยอีกเรียกว่าฟินสุดๆสวัสดีครับและยินดีด้วยกับชาวลัคนาราศีตุลครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับดาวที่ย้ายมานะครับไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารดาวพุธดาวอาทิตย์ครับ ย้ายเข้าสู่เรือนการเงินของเราครับอาจารย์ก็เลยบอกว่าจะเป็นเดือนที่เฮงปังร่ำรวยมากที่สุดเลยครับ แต่อาจารย์ก็ยังจะดูให้ครบทั้ง5เรื่องนี้เลยนะครับไปฟังกันให้ครบเลยว่าเรื่องไหนเด่นเรื่องไหนต้องระมัดระวังนะแล้วเราจะผ่านได้และยังมีเลขนำโชคท้ายคลิปอีกนำไปสู่ความสำเร็จความร่ำรวยได้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวเรากันก่อนนะครับตัวเราคือดาวศุกร์ครับดาวศุกร์เราอยู่ในเรือน ลาภะได้นาละอุดมเกณฑ์เนี่ย ตั้งแต่ช่วงเวลาที่ฟังอยู่นี้นะก็ถือว่าดีนะครับแล้วก็อยู่ข้ามไปถึงวันที่3ครับย้าย ไปอยู่ในเรือนวินาศครับ แต่วินาศเราครั้งนี้ไม่ได้เสียหายเลยครับแปลว่าให้เราไปอยู่เบื้องหลังให้เราเดินทางไกลหน่อยก็ได้จะมีเกณฑ์เดินทางนะครับไปทำออนไลน์มากยิ่งขึ้นนี่ไปเล็งกับดาวราหูเห็นไหมครับแต่ในขณะที่เราไปอยู่วินาศดาวเจ้าเรือนวินาศดาวพุธครับมาแต่วันที่1เลยมาไหนครับมาสถิตในเรือนการเงินนี่แสดงว่าเงินจะมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับมาก่อน step แรกดาวพุธคืออะไรพูดเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายไลฟ์สดออนไลน์ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศโอ้โหมากันให้ครบเลยนะครับคิดพูดอ่านเขียนจะนำมาซึ่งโอกาสที่ทำให้เราได้เงินได้ทอง step แรก step ที่2ครับดาวอังคารครับ นะก็จะมาวันที่15พฤศจิกายนอันนี้เป็นดาวการเงินเลยนะครับดาวการเงินได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและเทวีโชคมีเกณฑ์ได้เงินแบบเบิ้ลๆได้โชค2เด้งเฮง2ต่อก็ได้นะครับ โอ้โหได้หลายทางหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองร่ำรวยถึงได้บอกว่ารวยมหากาฬไงนะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะทำคลิปเจาะลึกว่าแต่ละคนเนี่ยในพื้นดวงจะรวยยังไงในคลิปต่อไปนะครับทำแน่นอนเพราะฉะนั้นให้รู้ไว้ว่าแต่ภาพรวมดาวดีนะครับได้มากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดี๋ยวทำคลิปให้ step ที่3อีกครับ วันที่17ตุลา17พฤศจิกายนครับขออภัยด้วยก็ดาวอาทิตย์ก็มาสถิตในเรือนการเงินดาวอาทิตย์มาจากเรือนโชคลาภ โชคลาภก็มาอีกโอ้โหเอาสิครับ มีแต่คำว่าเงินเงินเงินมีแต่คำว่ารวยรวยรวยมาแล้ว และดาวทั้งหมดที่พูดไปนี้ก็ไปเล็งกับดาวเกตตั้งแต่วันที่4พฤศจิกายนแสดงว่าเทพเทวาสิ่งศักดิ์ก็หนุนนำอีกไปไหว้ไปทำบุญไปทอดกฐินก็จะให้เราเจริญรุ่งเรืองเห็นไหมแต่ดาวพุธจะต้องทำไวหน่อยนะ เพราะถ้าไปพูดหลังวันที่24ไปแล้วเดือนหน้าจะไม่ค่อยได้อะไรแล้วเพราะว่าดาวมันย้ายไปแล้วไงเพราะนั้นต้องทำให้ไวทำให้เร็วนะจะพูดจะเจรจาจะติดต่อสื่อสารค้าขายจะทำอะไรเนี่ย ให้ลุยให้รีบทำเลย นะจะได้จากตัวเราเองได้จากสื่อออนไลน์ได้จากความขยันได้จากคู่ได้จากโชคลาภโชคลาภไปอยู่ในการเงินก็เลขที่เกี่ยวกับตัวเราสิ ใช่ไหมอายุเลขวันเกิดอะไรเงี้ยก็ได้หมดเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ เทวีโชคก็ซื้อกับผู้หญิงครับผู้หญิงให้โชคนารีอุปถัมภ์หรือถ้ามีสินค้าอะไรก็ไปดีลกับผู้หญิงได้เลยเนี่ยใช่ไหมถ้าเป็นเรื่องการงานอย่างเงี้ยถึงไม่มีดาวอะไรมาลอยแต่ก็รู้ว่างานต้องดีงานดีก็จะมีเงินไง หรืองานเนี่ยไปดีลไปติดต่อเกี่ยวกับผู้หญิงหรือใครทำสินค้า product เป็นผู้หญิงใช้ นารีเวชอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งโดดเด่น ยิ่งดีมากๆเลยนะครับ เรียกว่างานพารวยก็ได้ การงานดูแล้วก็ไม่ได้จะมีปัญหามีอุปสรรคติดขัดอะไรมากมายนะครับยิ่งดาวพฤหัสอยู่ดวงเดียวได้มันเล็งการ์ตูนเต็มๆเลยเนี่ยมีสิทธิ์นะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้งานหรืองานที่ทำอยู่ลูกค้าดีมากคึกคักมากพากันรวยแต่ก็ต้องบอกนะว่าดาวอังคารนำหน้ากล้าแข็งขยันนะ ต้องทำตัวให้แข็งแรงต้องขยันต้องสู้ต้องลุยต้องแข่งขันช่วงนี้ต้องมีประมูลมีอะไร fighting อะไรไปทำเลยนะครับจะดี นะแล้วเห็นไหมดาวพุธครับ เขามา stand alone ก่อนถูกไหมอยู่ดวงเดียวอังคารวันที่15แปลว่าอะไรถ้าหลังที่15ไปแล้วขั้นตอน process การได้เงินเนี่ยมันก็จะยากขึ้นเพราะ ไปเจอดาวคู่ศัตรูแต่ถ้าช่วงแรกที่ดาวพุธอยู่15วันเนี่ยรีบลุยเลยนะครับจะประสบความสำเร็จเงินจะมาง่ายส่วนโชคลาภก่อนวันที่17ก็ทับตัวเราก็ยังได้อีกเพราะโชคลาภถึงแม้จะเป็นนิจนะครับแต่ดาวพฤหัสข้างบนมันเล็งไงเฉพาะปีนี้ปีหน้าดาวพฤหัสก็ไม่อยู่ตรงนี้แล้วก็มีสิทธิ์จะได้โชคได้ลาภตั้งแต่ต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนอีกดาวโชคลาภอยู่ในเดือนการเงินอีกโอ้โหเอาเหอะงานเงินโชคลาภนะครับดีมากแต่ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเพราะดาวตัวเองได้ตำแหน่งเป็นนิจมีสิทธิ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยได้เหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องความรัก อันนี้ก็ดีตามกันเลยเพราะราหูย้ายไปแล้วไงครับเหลือแต่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนคนรักก็จะมี คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคู่แล้วคู่ไม่ธรรมดาครับคู่สายเปย์ครับเพราะดาวคู่ไปลอยในเรือนการเงินนี่อย่างนี้เลยหรือจะมีหุ้นส่วนดีๆเข้ามาช่วงนี้ก็สามารถเซ็นสัญญา sign contract กันด้วยได้นะครับนะหรือคู่ได้ของขวัญพูดจาเจรจากับคู่ดีๆเหอะเดี๋ยวจะมาเพราะนั้นดีทั้งคนโสดคนมีคู่ครับแหมมันดูสดใสแต่ก็จะมีงองแงงงองแงงลิ้นกับฟันกันหน่อยนะครับในห่วงช่วงเวลากลางเดือนไปแล้วเพราะว่าดาวคู่เจอดาวพุธก็คู่ศัตรูเจอดาวอาทิตย์ก็คู่ศัตรู แต่ถ้าฟังผมก่อนนี้ไงผมบอกไปแล้วว่าอะไรพูดจากันดีๆเอาอกเอาใจ service น้ำเย็นเข้าลูก รับรองเดี๋ยวได้ของขวัญชิ้นใหญ่ๆเห็นไหมก็เป็นอะไรที่ดีสำหรับเรานะเพราะฉะนั้นทำตามนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายเรื่องครอบครัวลูกบริวาร ครอบครัวคือดาวเสาร์ เห็นไหมเสาร์ไปอยู่ในภพปุตตะปุตตะไปลอยในเรือนอริแล้วมันอันนี้ต้องดูแลแล้วครอบครัวมีเกณฑ์มีคนเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับลูกก็ไปลอยอยู่ในเรือนอริก็แปลว่าระวังลูกป่วยหรือห่างไกลกับลูกลูกไปเรียนที่ใหม่หรือทะเลาะกับลูกบริวารเหมือนกันคนเก่าไปคนใหม่มา ถ้าเราพูดจากันดีๆใช้เหตุและผลอย่าใช้อารมณ์ทำไมถึงจะใช้อารมณ์ก็ดูดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราไปเจอกับพระราหูก็แปลว่าเราที่จะใช้โทสะใช้อารมณ์พอใช้อารมณ์มันก็ทำให้มีปัญหาแต่ถ้าเราไม่ใช้อารมณ์ค่อยพูดค่อยจาเจรจากันดีๆใช้สติคุยกันด้วยเหตุและผลเพราะเราเป็นตุลเนี่ยเป็นตาช่างอ่ะเป็นคนนับถือเหตุผลอยู่แล้วเนี่ยแค่นี้เอง เรื่องครอบครัวเรื่องความรักเราก็จะผ่านได้ครับ สรุปนี่คือโอ้โหงานเงินโชคลาภมาเยอะมากความรักก็แถมให้ด้วยอ่ะจัดหนักจัดเต็มกันเลยครับ และเลขนำโชคท้ายคลิปครับ8 3 4 9 6ครับเดือนนี้ชาวตุลเฮงๆรวยๆแน่นอนครับและนี่คือภาพรวมดาวจรนะครับไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ใช้ดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ได้ครับ และถ้าอยากรู้ดวงเราเองนะครับว่าจะได้มากได้น้อยให้แม่นยำสุดๆเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดและวันที่เกิดครับและอาจารย์เกตเทวานะครับก็รับดูดวงแบบเจาะลึกเลยนะครับทำตามลูกศรชี้ได้เลยครับแอดไลน์ @เกตเทวา65ครับแล้วทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ดูภายใน24ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และก็ต้องบอกนะครับว่า YouTube ครับมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เกรทเทวาครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือปุ่ม Super Thanks ก็คือรูปหัวใจครับอยู่ด้านล่างของคลิปนั่นเองนะครับ นี่เลยครับกรอบสีแดงครับคำว่าขอบคุณครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับจะมีตั้งแต่40 บาทถึง 1,000 บาทครับร่วมเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาและแตะซื้อและส่งมาได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้ครับ ช่องอาจารย์เกตเทวามีผู้ติดตามมากกว่า 150,000 คนแล้วนะครับเป็นช่องมหาชนอย่างแท้จริงและอาจารย์ก็จะทำคลิปที่มีคุณภาพทำนายดวงชะตาอย่างแม่นยำแบบเจาะลึกรายละเอียดถึงพื้นดวงเนี่ยให้ทุกท่านเลยนะครับเพราะนั้นก็ฝากเลยนะครับกดติดตามครับกดกระดิ่งนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับนั่นแหละครับเรียกว่าติดตามแล้วครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้เราก็รอดก่อนนะครับแล้วใครที่กดติดตามอาจารย์ก็ขอให้ผลบุญที่อาจารย์ได้ทำมานะครับให้ทุกท่านที่กดติดตามประสบความสำเร็จรุ่งเรืองสมหวังร่ำรวยมีโชคมีลาภด้วยนะครับตรงนี้
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799 บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐ และนี่นะครับก็คือการแอดไลน์ครับ @เกตเทวา65มานะครับก็แตะเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ แล้วก็อ่านในไลน์ครับก็จะเจอภาพนี้นะครับก็คือกติกาการดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาครับก็ทำตามที่กติกาที่ไลน์บอกครับก็จะมีโปรโมชั่นบอกเลยนะครับว่าถ้า จองมาเลยนะครับโอนเงินบัญชีอาจารย์เกรทเทวานะครับ799 บาทนะครับธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วพอโอนจองมาก็บอกวันเดือนปีเกิดพ.ศ.เกิดและเวลาเกิดครับเนี่ยครับจะได้ดูภายใน24 ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ
แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟัง